สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์ม เฟซบุ๊ค กุ้งก้ามแดงสามพรานนครปฐม วันนี้เราจะพา ท่านเกษตรกร มาชม กุ้งก้ามแดง รับประทานไส้เดือนกันนะครับ คือ ที่บ้านผมเนี่ยอยู่ อำเภอสามพรานก็เป็นชานเมืองของกรุงเทพนะครับ ที่ห้าสิบตารางวาก็ยังพอแบ่ง ที่มาเลี้ยงกุ้งแล้วก็เพาะไส้เดือนเองด้วยครับ เดี๋ยวจะพาท่านมาดูครับ อันนี้คือไส้เดือน ที่ผม เอ่อเพาะเลี้ยงเองครับ นะฮะก็ไม่มีต้นทุนอะไร เราไปขุดดินรอบๆบ้านปลูก ต้นไม้แล้วก็เจอไส้เดือนเราก็เอาของมาไว้ใน กระถาง ที่มีดินที่มีใบไม้นะครับ ก็เอามาเป็น อาหาร ของ กุ้งก้ามแดงนะครับ ตอนนี้ผมจะโยน นะครับ ไส้เดือนลงบ่อ จะดู พฤติกรรมของ กุ้งก้ามแดงว่าเขาจะ ทำยังไงนะครับ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สี่นิ้วนะครับ เนี่ยโยนลงไปแล้ว ดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ เนี่ยเขาก็จับทันทีเลยนะครับ เนี่ย แย่งกัน เป็นอาหารอันโอชะของกุ้งก้ามแดงเลยครับนอกเหนือจาก เราให้อาหารเม็ด ให้เต้าหู้ไข่นะครับพวก เนี่ยเราบำรุงดูแลอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เราต่อไปนะครับ แล้วมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ อีกบ่อหนึ่งว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเขากำลังพักผ่อน บ่อเนี่ยดูนะ เขาจะ ทำอย่างไรถ้าเจอไส้เดือน เนี่ยทันทีเลย จะโยนไปอีกนะครับ ดูนะครับ ทีนี้โยนหมดเลย หาดูตัวอื่นเขาจะว่าไงนะครับ จริงๆกลางวันเราก็จะ ช่วงเช้าจะให้อาหารนิดเดียวนะครับ แต่จะไปให้เยอะตอนเย็น เพราะกุ้งจะหากินตอน กลางค่ำกลางคืนนะครับ ช่วงเช้าอาจจะให้ อาหารในปริมาณที่ไม่เยอะ เพราะว่ากันเขาหิวกันเขากัดกินกันนะครับ แล้วจะไปให้ เต็มที่เลยตอนมื้อค่ำนะครับ เนี่ยเป็นโปรตีนอย่างดีเลยสำหรับ กุ้งก้ามแดงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ไซส์เล็กกว่านี้ก็เขาก็กินแล้วนะครับ ไซส์สามนิ้ว สองนิ้วก็กิน ไส้เดือนเล็กๆนะครับ ถ้าไส้เดือนใหญ่ๆเลยก็เนี่ยจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย เนี่ยเราบำรุง ดูแลเขาดี กุ้งก็จะแข็งแรงแล้วก็มีสารอาหารมีโปรตีน แล้วเขาก็จะให้ไข่เราเยอะนะครับ เราดูแลเขาดียังไงเราก็จะได้อย่างนั้นนะครับ เนี่ยฟาร์มเราก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะเน้นวัสดุที่ประหยัดนะครับฟิวเจอร์บอร์ด เนี่ยราคาก็ไม่กี่ตังค์นะครับ ถ้าบ่อเป็นอิฐก็ ต้นทุนจะเพิ่มมาอีกหน่อยบ่อไม้ก็จะ อาจจะแพงหน่อยนะครับบ่อไม้นั่นก็ประมาณ สามพัน บาท ข้างหลังโน่นก็จะเป็น ถังผสมปูนนะครับอันนั้นเราหาซื้อได้นะฮะถังใหญ่สุดก็ประมาณ จากโรงงานเลยก็ ไม่เกินห้าร้อยนะครับ เนี่ยท่านที่สนใจก็มา ปรึกษาได้ครับ เนี่ยเรายินดีแนะนำทุกอย่างนะครับ เพื่อเกษตรกร จะได้มีรายได้เพิ่มนะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัว จาก เลี้ยง เล่นๆแล้วก็ มา เป็นเกษตรกร ขายกุ้ง อาจจะเป็นอาชีพหลักได้ด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศของฟาร์มเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็ขยับขยายมาเรื่อยนะครับ จากเดิมเคยจอดรถได้สองคัน แล้วก็ จอดรถได้คันเดียวอีกคันหนึ่งจอดข้างนอกนะครับ แล้วตรงนี้หน้าบ้านนะครับ อนาคตเราก็ขยับขยายได้นะครับ ด้านขวามือทางนู้น ก็ยังขยับขยายได้นะครับ ครับอันนี้คือตัวบ้านนะฮะ เนี่ยสำหรับ ท่านที่อยู่ในเมือง ก็สามารถ เลี้ยงกุ้งก้ามแดงได้ครับ วันอาทิตย์นี้เราสั่ง กล่องคอนโดกุ้งมา ห้าสิบกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างให้เกษตรกร ที่อยากเลี้ยงและเพิ่งเริ่ม นะครับให้ท่านดูว่าเราสามารถ เลี้ยงได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนบ่อฟิวเจอร์บอร์ดถังกะละมัง ขวดน้ำใหญ่ๆนะครับ ท่านสามารถ adapt ดัดแปลงมาเป็นบ่อกุ้งได้หมดเลยครับ เรายึดหลัก ปรัชญาของ พระเจ้าอยู่หัวนะครับเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเรา ประหยัดต้นทุน และก็บริหารจัดการต้นทุนกำไรนะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องการตลาดครับ ถ้าเราทำควบคู่กันไปด้วยนะครับ โอกาสขาดทุน มีน้อยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ขอให้เกษตรกรทุกท่าน โชคดี มีอะไร เรายินดีเปิดฟาร์ม ครอบครัวเล็กๆของเรานะครับให้ท่านชมได้ทุกวันนะครับ ขอให้ท่าน โทรแจ้งเรามาก่อนนะครับเพราะเรายังมีงานหลักอยู่นะครับแต่ส่วนมากตอนบ่ายถึงค่ำนะฮะเราจะเปิดฟาร์ม ให้ท่านมาดูชมได้ทุกวันครับ นะฮะเบอร์โทรเราก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง สี่ เก้า สอง เก้า สรันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมและ ช่วยกดไลค์ เฟซบุ๊ค ของเรานะครับสวัสดีครับ